ไปดูความช่วยเหลือประชาชนค่ะ ล่าสุดทางด้านของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด นะคะ ได้มีการจัดหน่วย Army Delivery ซึ่งก็มีการเข้าไปแจกจ่ายอาหารปรุงสุกถึงหน้าบ้านของประชาชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ กำลังพลของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด กองพลทหารราบที่ เจ็ด ค่ายพระปิ่นเกล้า ได้มีการทำอาหารปรุงสุกนะคะ บรรจุถุงพร้อมกับน้ำดื่มและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน ห้าสิบ ชุดคุณผู้ชม นี่แหละค่ะใส่ท้ายรถแบบนี้เลยนะคะ จัดเป็นหน่วย Army Delivery ซึ่งก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนรอบค่ายพระปิ่นเกล้า ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด อยู่บริเวณบ้านชะเยืองหมู่ แปด ตำบลบ้านป่าแงะหมู่ที่สี่ ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะคะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และนอกจากจะช่วยลดการเดินทางออกจากบ้าน ลดความเสี่ยงในการรับเชื้อแล้วนะคะ การนำรถไฟฟ้ามาใช้ก็ยังช่วยลดมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมบนท้องถนนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการส่งความห่วงใยจากทหารสู่ประชาชนตามนโยบายของกองทัพบกช่วยเหลือประชาชน ซึ่งก็จะดูแลช่วยเหลือประชาชนในยามเดือดร้อนอยู่เสมอค่ะ